โอ้โห พี่ย่ามานอนโรงแรมเหรอคะ ที่อยุธยาใช่ไหมลูก ชอบไหม ชอบโรงแรมไหม เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูวิวกันดีไหม ไปไหม ว้าว ยังไม่ได้เข้าห้องเลยค่ะ เพิ่งมาถึงเลย ไปเปล่า ขึ้นไปข้างบนว่ะ ไปเดินเล่นดูวิวก่อนดีกว่าไหม ไป ไปดูกัน ไปดูวิวตรงนู้นกันนะคะ มีชั้นสองด้วย ระวังหัวโป๊ะ ขวัญอยุธยาค่ะ ว้าว ไปแล้วค่ะ เดินนำไปแล้วค่ะ <laughs> ว้าว ไปไหน ฟีลลิ่งก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับโรงแรม วันนี้เรามานอนโรงแรมขนาดเล็กนะคะ เพราะว่าคุณพ่อต้องไปทำงานด้วย เลือกโรงแรมขนาดใหญ่มากไม่ได้ เพราะว่าอยู่ไกลที่ทำงานค่ะ ก็เลยมานอนโรงแรมเล็กๆ เล็กๆ ชิลๆ ที่น่าอยู่นะคะ อะไรอะลูก ปลาหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ระวังนะคะ ระวังตกนะลูก ระวัง be careful be careful careful
อุ๊ยทำไมรูนี้ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ไม่ได้ใส่อะไรแล้วเปล่า
ทำไมเราไม่ได้ใส่อะไร
ถึงแล้วค่ะ รอบนี้มานอนอยุธยาห้องเล็กๆค่ะ เพราะว่าคุณพ่อต้องไปทำงาน แถวบางปะอิน นอนโรงแรมใหญ่ๆกลางเมืองไม่ได้ เพราะว่าไกลเกินไป วันนี้เอาห้องเล็กๆก็พอนะคะ เพิ่งมาถึงเลย ขึ้นมาแล้วนะคะ ชั้นสี่ ยังไม่ได้เก็บของเลย ห้องกระทัดรัดค่ะ ขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆอย่างเรา ระวังตกนะคะ อยู่ใกล้ที่ทำงานคุณพ่อ ไม่ไกลมาก พี่อียาก็เล่นหล่อในห้องนะคะ อ๋อ วันรอบนี้ไม่มีอ่างอากุชินะลูก รอบนี้ไม่มีอ่างอากุชิ เอ้ย <laughs> เล่นแล้วเหรอ มาถึงก็เล่นเลยเหรอคะ มาถึงเปิด มาแล้วค่ะ ที่ขวัญเราจะมีชั้นดาดฟ้าด้วยนะคะ เอาไว้ ปาร์ตี้เล็กๆ ขอเก้าอี้เสริมได้นะคะ กลางคืนคงอากาศจะดี ตอนนี้ร้อนมากค่ะเพื่อนๆ มองเห็นเจดีย์ใจกลางวงเวียนเลยค่ะ ดูสิคะ เอ๊ะเห็นไหมคะ เจดีย์ ใจกลางวงเวียนเลย ไม่ได้เหรอลูกอันตรายเดี๋ยวตกลงไป เห็นเจดีย์เมืองเก่าที่อยู่ไกลๆตรงโน้นด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเจดีย์วงเวียนใกล้ๆที่พักของเรานะคะ
แม่ค่ะอุ้มหนูดู
โอเค
หนูดูหน่อย
ร้อนหน่อยนะคะ <laughs>